ครับ ครับผม โอเคครับ โอเคครับ
ท่านคะ ท่านคะคำถามนิดนึงอะค่ะเรื่องความชัดเจนที่มันมีกระแสข่าวจะเตรียมยกเลิก alternative quarantine นะคะ
อ๋อก็เป็นไปตามมติของสบคเมื่อตอนปลายมีนานะฮะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็พบว่าคนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางกลับประเทศไทยเนี่ย น้อยมากแล้วนะอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็ ประการที่2ก็คือปัจจุบันเนี่ยมีพี่น้องประชาชนเนี่ย ที่เดินทางไปกลับไปกลับเนี่ยมากกว่า10รอบแล้ว เพราะฉะนั้น รัฐบาลทางสบคก็มองว่า อาจจะเป็นภาระด้านงบประมาณของรัฐบาล ก็เลยพิจารณาที่จะ หาทางที่จะให้ ผู้เดินทางเนี่ยครับได้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง แต่ก็กำลังพิจารณาว่าจะทำอย่างไรที่จะ ใช้ alternative quarantine ที่ราคาที่เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ราคาปัจจุบันนะครับ
แต่ state quarantine ที่รัฐยังดูแลอยู่ยังมีอยู่หรือเปล่า
ก็จะยกเลิกเลยครับในเฉพาะทางอากาศนะครับ แต่ทางบกกำลังพิจารณาอยู่นะครับ ทางอากาศนี่จะยกเลิกเลย แต่ก็ พิจารณาว่านะครับในกลุ่มที่มีความจำเป็นนะครับ ก็ให้ส่วนราชการเจ้าของเรื่องเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบในด้านงบประมาณ นะครับ
ท่านคะแล้วถ้าเกิดคนที่เดินทางกลับมาไปไปไปกลับกลับไปไปกลับในขณะที่ศบคยังกำหนดให้ต้องกักตัว 14 วันเมื่อเดินทางกลับเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหนถ้าเกิดมีการยกเลิก state กับ alternative อะค่ะ
ก็เขาก็ต้องไปอยู่ alternative ครับเพราะฉะนั้นก่อนการเดินทางเนี่ยเขาต้องแสดง แสดงการความพร้อมนะครับในการที่เมื่อเดินทางกลับแล้วเนี่ยเขาจะไปกักกันที่ไหนนะครับ
แล้วต้องน่าจะยกเลิกได้เมื่อไหร่ state อะ
ตอนกำลังกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีพิจารณานะครับแต่ที่ศบคเสนอไปก็คือ1 กรกฎาคมอันนี้1 กรกฎาคมเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเป็นถ้า พี่น้องสื่อมวลชนจำได้เนี่ยมันเป็นมติศบคเมื่อตอนมีนา64นะครับปีนี้นะครับ ว่าเราจะมีการปรับรูปแบบนี้ใน1 กรกฎาคมนะครับ
หมายถึงว่าที่กักตัวทางเลือกก็จะยกเลิกทั้งหมดแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานแต่ละหน่วยไปดูเอาเอง
อ๋อไม่ใช่ฮะที่กักตัวทางเลือกยังอยู่ไงครับ คือเรียนสื่อมวลชนว่านะครับ สถาน quarantine เนี่ยจะมีในกรุงเทพนะครับจะมี2ลักษณะคือ State Quarantine State Quarantine เนี่ยรัฐบาลรับผิดชอบงบประมาณทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนที่เดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยเนี่ยถ้าพัก State Quarantine เนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ นะครับรัฐบาลรับผิดชอบทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเป็น Alternative State Quarantine หรือว่า State Quarantine ทางเลือกเนี่ยนะครับผู้พักเนี่ยผู้เข้ากักกันเนี่ยจะเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับเพราะฉะนั้นใน1 กรกฎาคมเนี่ยเราเตรียมที่จะยกเลิก State Quarantine เหลือเฉพาะ Alternative State Quarantine แต่เราก็คำนึงศบคก็คำนึงถึงความ เดือดร้อนนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับบางส่วนที่อาจจะเดือดร้อนก็กำลังให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับพิจารณาจัดตั้ง State Quarantine ที่ราคาที่เหมาะสมนะครับโดยที่รัฐบาลรับผิดชอบงบประมาณบางส่วนเช่น งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์และสาธารณสุขนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่เข้ารับการกักกันเนี่ยก็จะ รับผิดชอบเฉพาะค่าอาหารและค่าที่พักเพราะฉะนั้นราคา State Quarantine ก็จะเป็นราคาที่ถูกลงกว่าเดิมในรูปแบบนี้นะครับ ครับ
อย่างนี้จะเข้าศบควันศุกร์หน้าได้ทันไหมคะ
จะพยายามให้ทันครับเพราะว่ามันก็ใกล้เวลาแล้วนะครับจริงๆพิจารณามาแล้วคือเป็นสิ่งที่ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็สั่งการว่าให้พิจารณาให้รอบคอบเพราะว่า คืออีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะกระทบนะครับต่อพี่น้องประชาชนที่ต่อไปที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศให้ดูกันให้รอบด้านนะครับว่ามี บุคคลประเภทใดบ้างนะครับที่จะได้รับความเดือดร้อนจากลักษณะนี้นะครับก็ศบคก็พยายามพิจารณาให้รอบคอบอยู่ครับแต่ในขณะเดียวกันก็มีพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปกลับไปกลับจำนวนหลายเที่ยวแล้วเนี่ยนะครับทำให้เป็นภาระด้านงบประมาณของรัฐบาลนะครับ
ท่านค่ะคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศเนี่ยเรายังคงข้อกำหนดที่จะให้เขาต้องกักตัว 14 วันอยู่ไหมคะ ดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะ
ก็ตอนนี้ก็ยังคง14 วันอยู่ครับ
แม้ว่า 1 กรกฎาคมถ้าเป็นไปตามแผนแล้วมีการใช้ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็ยังเป็น 14 วัน
ก็ในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่ก็จะมีเงื่อนไขต่างหากที่เป็นเงื่อนไขพิเศษที่กำลังประชุมกันอยู่นะหารือกันอยู่นะครับ
เลขาคะนอกจากพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแล้วยังมีจังหวัดอื่นที่เราเล็งเอาไว้ที่จะเป็นลักษณะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอีกบ้างไหมคะ
คือตอนนี้ยังมองที่ภูเก็ตอยู่ที่เดียวครับเพราะว่า ในที่เกาะสมุยเขา จะใช้รูปแบบ อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเขากำลังเสนอมาเหมือนกันนะครับซึ่งไม่เหมือนกับทาง ภูเก็ตเพราะว่าทางสมุยเนี่ยจะไม่มีเครื่องบินบินตรงนะครับไปที่สมุยนะครับจะเป็นเครื่องบิน ต้องผ่านมาที่ กรุงเทพนะครับแล้วถึง บินไปที่ภูเก็ตอีกทีขออภัยครับบินไปที่สมุยอีกทีหนึ่ง ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไหมเฮียเดี๋ยวไหม เดี๋ยวไหมโอเค